สิ่งที่ผมพูดนะ คือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่ถ้าคุณได้ลองแล้ว การจัดการน้ำอาหารการกิน ทดลองเถอะครับ เดี๋ยวได้ผลแน่นอน เพราะว่าเราไม่สำคัญตรงที่ว่าบ่อ1ไร่เราต้องใส่ 10,000 เราใส่ตามทุนที่เรามี
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมอาณาจักรของป๋าโถนะครับมันโถเท่านะฮะในเฟซที่เราเห็นนะฮะสองบ่อที่ผ่านมาครับ บ่อนี้ก็คือ 13 ไร่ใช้สูตรมัจฉา52 ตอนปลาเริ่มตายและใช้ไม่แค่ 2 เดือน แล้วก็สามารถจับได้เลยครับ ส่วนบ่อเนี้ยทั้งหมด 14 ไร่ไอ้นี่คือใช้มาประมาณ 5 เดือน แล้วก็มีการซาวหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็คือมีการวิทแห้งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลงปลาแต่อีกบ่อหนึ่งลงปลาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถามว่าทำไมในรอบนี้ทั้งสองบ่อฝั่งโน้นก็จะเลี้ยงเหมือนเดิม แต่จะไปตบตรงอาหารเบอร์ 2 ก็คือปลาสักประมาณ 5 ขีดขึ้นไป ก็จะเล่นมัจฉา52 ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนก็เข้าสู่เป้าหมายเลยนะครับ ระยะเวลาก็คือไปเจอช่วงปลาราคาดี นั่นคือน้ำลดและน้ำขึ้นขายเลยครับ ส่วนบ่อนี้เข้าสู่เต็มๆ นี่คือบ่อที่จะทำ2 ปี ใช้เวลา 3 รอบ วางแผนไว้แบบนี้ครับ ถามว่าทำไมถึงวางแผนทำไมไม่ลงทีเดียวทำไมไม่ใช้ทั้งหมดผู้ชมครับจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับ เราต้องตบกระเป๋าตัวเองด้วย เราค่อยๆเดินไปทีละก้าวดีกว่าเราวิ่งแล้วสะดุดล้มเชื่อผม
ลุยต้องลุย แต่บ่อนู้นน่ะ เราจะกินเราจะเริ่มแค่เบอร์2เพราะว่าเดี๋ยวกินลำพื้นๆไปเลี้ยงธรรมชาติไปก่อน วันสองวันกระสอบหนึ่งก็กินแล้วไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็พอเริ่มกินเบอร์2ได้แล้วก็อ่อยแล้วไปเรื่อยๆไม่จำเป็นตรงที่ว่าแหมบางคนหลายคนที่เขาพูดกันน่ะ โอ้ย70ไร่ไม่ใส่ เท่านั้นเท่านี้อย่าไปในบางครั้งอย่าไปเชื่อ ถ้าเงินในกระเป๋าคุณมี คุณไม่ให้เขา เขาก็เอาของคุณไปไม่ได้ แต่ถ้าคุณกล้าที่จะทดลองกล้าที่จะเสี่ยง เดี๋ยวประสบความสำเร็จแน่นอน ถึงกินบาทไม่ได้บาท แต่คุณอย่างน้อยๆคุณต้องได้50 ตังค์แน่นอน ขอบแรก ผม ใช้มัจฉาไม่เต็มตัว เดี๋ยวขอบนี้แล้วมาดูกันว่าผมจะทำได้ขนาดไหน จดทุกอย่างครับ เพราะเราจะได้รู้ว่าต้นทุนเราปีหนึ่งเท่าไหร่ บางคนถามกินไปเท่านี้อ้าวแล้วค่าน้ำมันวิทย์ที่เห็นอยู่นี่คือค่าน้ำมันที่เหลือจากวิทย์บ่อ น้ำมันผมไม่ต้องลงทุนแล้ว แล้วการเติมน้ำเดี๋ยวผมมีโซลาร์เซลล์ผมเติม ผมไม่ต้องใช้ค่าน้ำมันแล้ว คือตรงนี้ผมฟรีแล้วทำอะไรทั้งทีอ่ะผมไม่ซื้อทีละห่อสองห่อหรอก ผมยกมาเลยคือมันจบทีเดียวผมจะคิดให้จบไปเลย คือเรามีของแล้วอะยังไงเรื่องอาหารเนี่ยเราไม่มีเดี๋ยวเราขอเครดิตเขาได้ ถึงเวลาเอาลากซาวแล้วนะ พี่มาเอาเงินได้เลย เท่านั้นเท่านี้กี่วัน เราต้องคำนวณให้เป๊ะ คือวางแผนให้ตลอด การลงทุนของผมคือออกตัวทีแรกเงินแสนนี่ของผมแป๊บเดียว ผมใช้ยันแห้งเลย บางคนก็โอ้โหลงทุนบานเลยออกตัวมึงจะใส่อะไรนักหนา ใส่เท่านั้นเท่านี้ ระยะเวลา เดี๋ยวมันพิสูจน์ให้เราเห็นเองเนี่ยไม่มีใครเก่งหรอกคนที่เขาลดต้นทุนใช่ลดต้นทุนคือปล่อยกุ้งเอาทุนคุณปล่อยกุ้งคุณก็ฟักเงินกระเป๋าเดียวที่ไปปล่อยผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาได้ดีแค่ไหนแต่สำหรับผมแล้วถือว่าผมประสบความสำเร็จในเรื่องปลาเราไม่ตายเราไม่มีปัญหาจากตายเราแก้หายได้เท่านี้ผมพอใจแล้ว สรุปรวมนี่คือความพอใจถือว่าใช้ได้ของเขาดีดีมากอย่างน้อยๆจากปลาตายหยุดตายจากไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอะไรยันจับถือว่าตายแต่ก็ตายน้อยจากที่เคยทำปลาเกลือปีปีหนึ่งเนี่ยขายเป็นตันๆ 400-500 โลแต่ปีนี้ไม่ต้องทำตายน้อยมากถามว่ามีไหมมีแต่พูดได้เลยว่าจากที่เคยตายเป็นตันน่ะเหลือตายแค่ไม่ถึง100 โล การกินเรา แค่เราทำโปรแกรมน่ะเขาโปรแกรมมาให้เราแล้วเราไม่ต้องคิดไงคือเราแค่ทำตามครูสอนครูบอกมาแล้วใครที่ร้านตำราก็แล้วแต่คุณคุณคิดว่ามันโตช้าแต่สำหรับผมแล้วคือผมประสบความสำเร็จมากผมไม่เคยเลยที่เลี้ยงปลาเนี่ยปีหนึ่งกำไรผมมีแค่แสนพอบาท 150,000คือเต็มที่ของผมแล้วต้นทุนอาหารผมขึ้นไปสูงแต่เมื่อคลุกตัวนี้แล้วอาหารโหลดลงมาเป็นครึ่งจากที่เรากิน100เราก็กินแค่50แต่ได้ปลาเท่ากันคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเชื่อหรอกไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องสนใจใคร
สูตรมัจฉา52 มิสเตอร์เกษตรกล้าที่จะเปลี่ยน